อวสานหุบเขาไฮโซ บ้านเวียงด้ง ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายวราวุธ ศิลปอาชา และอธิบดีกรมป่าไม้ นายสุรชัย อจลบุญ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบปราบปรามการครอบครองพื้นที่ป่าโดยมิชอบด้วยกฎหมาย เพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ กลับมาเป็นสมบัติของประเทศชาติ เพื่อปกป้องดูแลทรัพยากรป่าไม้อันเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติ เพื่อคนรุ่นหลังต่อไป หุบเขาไฮโซคือพื้นที่ที่ถูกชาวบ้านขนานนามให้เนื่องจากมีนายทุนเข้ามากว้านซื้อพื้นที่และปลูกบ้านพักหรูเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2560 คณะเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดถือการครอบครองพื้นที่โดยมิชอบจำนวน 3 แปลง และได้แจ้งความดำเนินคดีกับนางนพมาศ แจ้งกระจ่าง เนื้อที่ 6/2/23 ไร่ ฐานบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ ตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2485 และพระราชบัญญัติป่าไม้แห่งชาติ พ.ศ. 2507 ต่อมาสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 เชียงใหม่ ร่วมกับ DSI และ ปปท.บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบพบว่ายังมีการครอบครองพื้นที่ในลักษณะดังกล่าว บริเวณใกล้เคียงอีก 1 แปลง เนื้อที่กว่า 25 ไร่ ในพื้นที่ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่ที่กรมป่าไม้อนุญาตให้สิทธิทำกินหรือ สทก. เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2531 ได้สิ้นสุดอายุการอนุญาต ต่อมาพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้ครอบครองไปให้บุคคลอื่นโดยมิชอบด้วยกฎหมาย เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2566 นายกมล นวลใย ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 เชียงใหม่ ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขต 5 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองอำเภอหางดง และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เข้าตรวจสอบพื้นที่ที่ได้รับการร้องเรียนว่ามีการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ บริเวณป่า แม่ท่าช้างและป่าแม่ขนิน บ้านเวียงด้ง ชุมชนห้วยเสี้ยว หมู่ 11 ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่รวม 25-2-28 ไร่ โดยพบว่าผู้ครอบครองพื้นที่ดังกล่าว คือนางนพมาศแจ้งกระจ่าง และจากการตรวจสอบข้อมูลในอดีต ปรากฏว่า นางนพมาศได้เคยถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ เมื่อปีพ.ศ. 2561 และ 2562 จำนวน 3 คดี การเข้าตรวจสอบในครั้งนี้สืบเนื่องจากสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 เชียงใหม่ ได้รับเรื่องร้องเรียนดังกล่าว จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานเอกสารที่เกี่ยวข้อง พบว่า พื้นที่ที่นางนพมาศครอบครองอยู่เป็นแปลงสทก.ที่เคยได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้และสิ้นสุดการอนุญาตไปแล้ว เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2566 คณะเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจึงได้เข้ามาตรวจสอบขอบเขตของพื้นที่ดังกล่าว แต่นางนพมาศไม่อยู่ในพื้นที่ จึงได้ประสานแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านนำตรวจสอบขอบเขตพื้นที่โดยรอบบริเวณแนวรั้วแสดงอาณาเขต จากนั้นทำการแจ้งความดำเนินคดีกับนางนพมาศแจ้งกระจ่าง มีความผิดตามมาตรา 54 พรบป่าไม้ พ.ศ. 2484 และมาตรา 14 แห่งพรบป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. 2507 เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม สุพัฒน์ มหาวัน ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน